โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม MILK กันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ อ่า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นคณะสำรวจนะครับ ซึ่งควรจะเข้ามาตั้งแต่ระบบสัตว์ขี่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้การทำการสำรวจไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็หน่วยที่หนึ่งคือใส่พลังตามที่เขาต้องการนะครับ พลังสำรวจคือเขาต้องการอยู่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ก็ผมใส่ไป สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เกินมานิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ให้เกินดีกว่าใส่ให้ขาดนะครับ ก็ทีมสำรวจที่สองนะครับ เขาต้องการพลังอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะครับ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ไม่ใช่ ห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงครับ ก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราใส่พลังสำรวจน้อยไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าได้แค่สลามสีเขียวสองตัวนะครับ กับทีมที่ใส่ไปแบบตามเงื่อนไขเขานะครับ ก็จะ drop ของมาประมาณนี้นะครับ เปิดเพื่อรับชิ้นส่วนพาหนะ สัตว์ และวัตถุดิบ หืม มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงด้วยนะทุกคน โอเค ก็รับมาครับ นี่นะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าเขาต้องการพลังสำรวจ เก้าสิบ นะครับ ก็ผมใส่ไปแค่ สี่สิบ นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าได้สลามมาแค่สองตัวนะครับ ก็ดินแดนสาบสูญก็เป็นดินแดนที่สองนะครับ ก็ใช้พลังสำรวจ สองร้อยสามสิบ นะครับ อันแรกใช้อยู่ เก้าสิบ นะครับ ก็เอาอันที่สองไปเลยนะครับ ของเหมือนกันนะครับ แต่อันข้างล่างรู้สึกจะได้ดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของ drop กันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เอาสัตว์ขี่ตัวหลักนะครับ ใส่เป็นอันดับแรกนะครับ เพราะมันจะเพิ่มพลังสำรวจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิธีจัดนะครับ ก็กดไปที่ช่องตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกสัตว์เลี้ยงได้เลยนะครับ ตรงกลางเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหลักนะครับ เพิ่มพลังสำรวจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วิธีย้ายก็ลากย้ายแบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่า สำหรับพลังสำรวจหาได้จากไหนนะครับ ก็การอัปเกรดนะครับ นี่นะครับ อัปเกรดสัตว์ขี่พวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครรวยก็จัดไปเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็กดไปตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใช้ดินแดนไหนนะครับ ก็ถ้าแนะนำเป็นดินแดนสาบสูญแล้วกันนะครับ ก็ใช้พลังสำรวจเยอะดีนะครับ ไม่งั้นก็เป็นทุ่งสีเขียวนะครับ ใช้ เก้าสิบ แล้วก็ไปหน่วยที่สองก็กดอีก เก้าสิบ นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเลยนะครับ ใช้เวลาเท่ากันนะครับ สิบสอง ชั่วโมง ก็ถ้าเราใส่ไปแล้วก็สามารถใส่ได้อีกนะครับ เราไม่ต้องมาจัดเพิ่มนะครับ อ่า เราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ อ่า อย่างแรกได้ทองมานะครับ อย่างที่เห็นได้ทองได้สลามมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เรามาดูกล่องไม้กันนะครับ ก็เปิดเพื่อรับชิ้นส่วนพาหนะและวัตถุดิบนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ปั๊บ โอ้โห ก็น่าจะประมาณว่าได้เศษแบบเศษพาหนะ แล้วก็พวกแครอทอะไรพวกนี้นะครับ จะอารมณ์เหมือนด่านกิจกรรมอะครับ ที่ drop กล่องสีทองประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้ผมจะมาอัพสัตว์ขี่เป็น อ่า ตอนนี้บัตรไรเดอร์หายาก สองดาวเป็นเลเวลยี่สิบนะครับ ก็จะเลื่อนขั้นเป็นดาวที่สามนะครับ ใช้ อ่า ตาสัญลักษณ์ของสัตว์ขี่นะครับ ตาไรเดอร์นะครับ ก็ใช้เงินอีก เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ผมมีอยู่ สองแสน ก็กดไปเลยครับ อูสามดาว เช็ดเค เพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ย ก็สามารถกดที่การ์ดตรงนี้ได้นะครับ ก็เขาจะบอกนะว่าเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เพิ่มเลือดพาหนะนะครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดอีก พันเจ็ดร้อย นะครับ กดไปครับ <laughs> หมดแล้วนะครับ ก็จะมีตรงนี้กับ ฝึกตรงนี้นะครับ ใครสามารถ อ่า ถ้าใครมีเยอะก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราฝึกครบ สองร้อย ครั้งนะครับ อ่า แล้วก็จะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ บันไดสวรรค์นะครับ ซึ่งจะบวกเลือดให้เราอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ โอเค ก็มีชุดเข้ามาขายใหม่ด้วยนะครับ ก็จำกัดเหลืออีก ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าใครมีกำลังทรัพย์ก็สามารถซื้อได้นะครับ เพราะว่าบวกสแต็กเลือดด้วยนะครับ หกชิ้นสงวนราคาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ คูปองนะครับ ก็ตีเป็นเงิน แปดร้อย รู้สึกจะ สามร้อย กว่าๆนะครับ อ่า สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ โอเค สามร้อยยี่สิบห้า บวกอีกนิดหน่อยนะครับ คูปองถ้าขาดเหลือ สามสิบ กว่า ก็ต้องเติมอยู่ดีเนาะ อ่า เสร็จสรรพอยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็อันนี้คือเติมคนเดียวนะครับ เติมตรงจากทางเกมไม่มีโกงแน่นอนนะครับ แต่ถ้าอยากได้ถูกก็ไม่การันตีนะครับ ก็มีร้านอยู่ใน Facebook อยู่นะครับ เห็นแวบๆนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็ สองร้อย กว่าบาท สามร้อย ก็มีนะครับ ก็ถ้าใครอยากประหยัดอยากเสี่ยงก็สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ โอเค ปั๊บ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  ส่วนวิธีหาเลือดนะครับ ใครอยากเพิ่มเลือดเยอะๆนะครับ ก็อัพจัดฝูงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูก่อนอัพแล้วกันนะครับ ก่อนอัพมีเลือดอยู่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่า กดผิดนะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถ้าอัพ ตัวธาตุน้ำนะครับ ใครอยากได้เลือดก็อัพตัวธาตุน้ำนะครับ ใครอยากได้พลังโจมตีก็อัพธาตุไฟนะครับ อ่า บวกพลังเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ นี่นะครับ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบ เป็น เจ็ดสิบสอง นะ เพิ่มขึ้นมา สิบสอง หน่วยนะครับ ก็อันนี้คือเพิ่มต่อหนึ่งเวลนะครับ ก็เวลสามารถดันได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ตอนนี้เลเวล สี่สิบ อยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ บวกได้อีก เก้าสิบ กว่าเวลเลยนะครับ ก็ เก้าสิบ เวลก็บวก คูณ สิบสอง เข้าไปนะครับ ก็เกือบพันเลยนะครับ บางทีอาจจะเป็นพันนะครับ ตัวเดียวนะครับ บวกเลือดพันหนึ่งนะครับ แล้วก็จัดฝูงธาตุน้ำมีกี่ตัวครับ มีอยู่อีกสามตัวนะครับ ก็อัดบวกกันไปเลยนะครับ จัดฝูงบวกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะดันพลังนะครับ แนะนำเลยนะครับ ผลึกธาตุครับ ช่วยคุณได้เยอะเลยครับ ถ้าคุณ บวกยิ่งเยอะยิ่ง จะสังเกตได้ว่านี่ครับ หนึ่งขั้นจะบวก สิบหก นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ร้อยขั้นก็บวก พันหก แล้วนะครับ นี่นะครับ กดไปครับ อ่ะ ก็ใช้ทองพอสมควรนะครับ ก็เกินเลเวล หนึ่งร้อย ขึ้นมาก็ใช้ทองครั้งละ สองหมื่น เลยนะครับ บวกกาสัญลักษณ์สัญลักษณ์อีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับอาวุธนะครับ ก็ แต่พลังนิดๆหน่อยๆก็สามารถ บวกเพิ่มเราได้นะครับ จะสังเกตได้ว่าอาวุธพวกนี้สามารถตีบวกได้นะครับ ตีบวกไปนะครับ มันก็จะเพิ่มสแต็กให้เราด้วยนะครับ นี่นะครับ บวกพลังด้วยนะครับ ถึงจะบวกไม่มากแต่ถ้ารวมๆกันก็ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอาวุธไม่ได้มีชิ้นเดียวนะครับ นี่นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเก็บพวก อาวุธพวกนี้นะครับ แบบ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ บวก ได้พลังป้องกันบวกอีกหนึ่งอย่างนี้นะครับ ได้เลือดบวกอีกสองแบบนี้นะครับ ก็เราได้ได้พลังด้วยได้สแต็กด้วยนะครับ ค่อนข้างคุ้มพอสมควรนะครับ อ่า นี่นะครับ อัพให้เต็มแบบนี้เลยนะครับ โห ปืนลูกซองไม้ เป็นปืนที่น่าจะเต็มก่อนเพื่อน แต่แบบไม่เต็ม อ่า บวกไปครับ อ่า แล้วก็พลังนะครับ ถ้าใช้อาวุธยิ่ง อ่า ระดับสูงเท่าไหร่ พลังก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ถ้าใช้อาวุธเลเวลหกสิบนะครับ หรืออาวุธฮีโร่นะครับ อ่า สมมุติว่าเป็นสายความเร็วแล้วกันเนาะ อ่า ไม่ได้สิ เรายังไม่มี อ่า สาย balance แล้วกันเนาะครับเนาะ เป็นไก่แล้วกัน อ่ะ ก็พลังอยู่ สามหนึ่งนะครับ สามแสนหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อ่า อันนี้แค่บวกหกนะครับ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ บวกพลังมาอีก หนึ่งพัน เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากรีดพลังนะครับ อัพพลังสุดยอดครับ <laughs> ไม่ใช่สิ อัพอาวุธสุดยอดครับ ตรงนี้นะครับ อัพอาวุธสุดยอดนะครับ ก็หกอัน เจ็ดอันนะครับ ก็อัพให้ได้เลเวลสูงๆนะครับ ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็อย่างผมตอนนี้ก็อัพถึงเลเวลห้าสิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ เมื่อกี้พลัง สามแสนหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถอดออกครับ อ่ะ พลังหายไปแสนหนึ่งนะครับ เออ พลังหายไปหนึ่งหมื่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมถอดทั้งชุดเลยก็ได้นะครับ ว่าถ้าผมถอดฮีโร่ออกหมด อ่ะ พลังมันจะแบบหายไปเยอะขนาดไหนนะครับ ก็ถอดออกตรงนี้นะครับ นี่แค่ถอดอันแรก ต้องถอดออกหมดเนาะ กำลังใช้งาน อ่า ถอด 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 ถ้าเราใส่ครบหกอันนะครับ พลังเราจะเยอะมากเลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าพลังหายไป สี่หมื่น ห้าหมื่น เลยนะครับ แค่อาวุธสุดยอดนะครับ พลังหายไป ห้าหมื่น นะครับ อ่า โหมดพลังสุดยอดที่เข้ามานี่เพิ่มพลังให้เราเยอะ เยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะอัพพลังนะครับ แล้วก็รูนนะครับ ใครอยากบวกพลังเพิ่มนะครับ ตอนนี้อยู่ สองหมื่นหก เก้าพัน นะครับ แนะนำให้ใส่เป็นรูน ใส่เป็นรูนเลือดนะครับ ดูครับ แค่เปลี่ยนรูนเลือดนะครับ พลังบวกขึ้นมาพันหนึ่งครับ ก็สีม่วงก็ใส่เป็นเลือดนะครับ จะได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า สี อ่า สีส้มนะครับ ก็ใส่เป็นพลังโจมตีไม่ก็เจาะเกราะนะครับ จะบวกพลังค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบเห็นในกลุ่มเขาอันนี้กันนะครับ มีสองเสียงกันนะครับว่า รูนสาย critical นะครับ ค่อนข้างหน่วงเลยนะครับ ก็รูนสาย critical แบบนี้นะครับ คีร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ กับรูน อ่า ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ ผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ ระบบเยอะเหลือเกิน อ่า กับรูนใหม่ที่เข้ามานะครับ อ่า กดตรงนี้ดีกว่านะครับ สำหรับใครที่หารูนอะไรไม่เจอนะครับ กดเลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้เราจะดูพลังโจมตีนะครับ ขอดูระดับห้าเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นรูนที่เข้ามาใหม่นะครับ โจมตีธาตุตรงนี้นะครับ โจมตีธาตุบวกสี่สิบสามนะครับ แล้วก็ได้คุณสมบัติพลังโจมตีเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วสำหรับรูนป้องกันนะครับ เขาจะใส่เป็น อันนี้ไม่ได้บวก บวกธาตุนะครับ จะเป็นต้านทานธาตุนะครับ อ่า รูนพิเศษนะครับ ที่เขาใส่กันก็จะเป็น อ่า นี่นะครับ โจมตีธาตุหนึ่งร้อยเจ็ด มีอยู่สองอันนะครับ สีม่วงนะครับ จะมีโจมตีธาตุหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ กับ อ่า การแปลงธาตุก็คือ เปอร์เซ็นต์คูณของธาตุนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ธาตุทั้งหมดคูณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเราใส่โจมตีธาตุเข้าไปเพียวๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้สีม่วงมีข้อถกเถียงกันอยู่สองอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า อ่า เราใส่โจมตีธาตุหรือใส่ความเสียหาย critical ไปก่อนนะครับ พลังจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อ่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ